มะรุมจัดเป็นพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านของไทย ที่ปลูกแพร่หลายทั่วไปตามริมรั้ว มักนิยมนำทั้งส่วนของยอดอ่อน ใบสด ผลอ่อนและผลแก่ มาประกอบอาหารได้หลายอย่าง มีถิ่นกำเนิดในแถบทวีปเอเชียอย่างประเทศอินเดียและศรีลังกา จุดเด่นของมะรุมที่นิยมรับประทานนั้นเนื่องจากอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด อย่างเช่น วิตามิน เอ วิตามิน ซี แคลเซียม โพแทสเซียม และธาตุเหล็กในปริมาณที่สูงมาก ใบของมะรุมจะมีรสหวานมัน ส่วนของฝักจะเป็นแท่งยาวสีเขียวค่อนข้างกลม มีร่องตามแนวยาวของฝัก เนื้อฝักแน่นและกรอบ ส่วนเมล็ดมะรุมจะมีรสชาติหวานมัน สามารถรับประทานได้ คนไทยมักจะนิยมนำฝักมะรุมไปทำเป็นแกงส้ม โดยการปอกเปลือก แล้วหั่นฝักมะรุมเป็นชิ้นยาวพอคำ ส่วนวิธีการแกงนั้นจะแตกต่างกันตามแบบอย่างของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆ คุณค่าทางอาหารที่สำคัญของมะรุมคือ มีวิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงสายตามากกว่าแครอทถึงสามเท่า มีวิตามินซีช่วยป้องกันหวัดสูงกว่าส้มเจ็ดเท่า มีโปรตีนสูงกว่านมสดสองเท่า มีแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูกสูงกว่านมสดสามเท่า มีโพแทสเซียมที่ช่วยบำรุงสมองและระบบประสาทสูงกว่ากล้วยสามเท่า มีใยอาหารและให้พลังงานต่ำ จึงเหมาะกับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนัก ส่วนของน้ำมันสกัดจากเมล็ดมะรุม มีองค์ประกอบคล้ายกับน้ำมันมะกอก ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างยิ่ง สรรพคุณของมะรุมตามตำรายาไทยมีดังนี้ ใบสดมีรสเฝื่อน มีวิตามิน เอ และวิตามินซีสูง ใช้กินเป็นยาแก้โรคเลือดออกตามไรฟัน โรคเยื่อเมือกอักเสบ หรือใช้ใบสดนำมาตำให้ละเอียด ใช้พอกบริเวณที่เป็นแผล ส่วนของเปลือกต้นมีรสร้อน เฝื่อน ใช้ขับลมในลำไส้ ทำให้ผายลม เรอ แก้ลมขึ้นเบื้องสูง แก้พยาธิ แก้ฝี เป็นยาอายุวัฒนะ ส่วนของเปลือกสด ใช้ตำแล้วอมถอนพิษเมาสุรา ส่วนของฝักมีรสหวานเย็น ช่วยดับพิษถอนไข้ ส่วนของรากมีรสเผ็ดหวานขม แก้บวม ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงไฟธาตุ ส่วนของดอกมีรสจืด ใช้เป็นยาบำรุง ช่วยขับปัสสาวะ ส่วนของเมล็ดมีรสจืดมัน ใช้แก้ไข้ แก้หอบ นำมาตำพอก แก้ปวดตามข้อ แก้บวม บำรุงไฟธาตุ ส่วนของน้ำมันจากเมล็ดมะรุม ไม่มีสี กลิ่นและรส ใช้ทำเป็นยาทาถูนวดแก้ปวดเมื่อย ปวดตามข้อ และแก้ปวดลดไข้ ประโยชน์ของมะรุมมีดังนี้ หนึ่ง ส่วนของยอดอ่อนและใบสดของมะรุม มีรสชาติมันและนุ่ม ใช้รับประทานสดหรือลวก หรือต้มสุก รับประทานคู่กับข้าวสวย จิ้มกับน้ำพริก แจ่วบอง หรือลาบเป็นต้น สอง นำยอดอ่อนและใบสด มาใช้ประกอบอาหารได้หลากหลาย เช่น นำมาทำเป็นผัดผัก ผัดใส่ไข่ ทำเป็นแกงอ่อม แกงเลียง หรือแกงจืด หรือจะนำมาทำเป็นผักดอง ใช้รับประทานคู่กับข้าวสวยก็ได้ สาม ส่วนของฝักอ่อนสามารถนำมารับประทานแบบสด หรือนำมาต้มสุกโดยไม่ต้องลอกเปลือก รับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้ ประโยชน์ของมะรุม สี่ ส่วนของฝักแก่นำมาปอกเปลือกด้านนอกออกให้เหลือเฉพาะเนื้อเปลือกและเมล็ด นำมาหั่นเป็นชิ้นยาวพอประมาณ นำมาทำเป็นแกงส้มมะรุม ซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุดทางภาคกลาง ห้า ส่วนของยอดอ่อนและใบสด ให้นำมาตากแห้ง ใช้แปรรูปเป็นผงใบมะรุม สำหรับชงเป็นชาดื่ม หรือจะทำเป็นน้ำผักใบมะรุมไว้ดื่มก็ได้ หก ส่วนของยอดอ่อนและใบสดของมะรุม นำมาตากแห้ง ใช้ผสมในอาหารสัตว์ทั้งเป็ด ไก่ และสุกรได้ รวมทั้งกากจากเมล็ดมะรุม หรือเมล็ดมะรุม ก็นำมาใช้ผสมในอาหารสัตว์ เพื่อเป็นแหล่งของโปรตีนและให้พลังงานได้เช่นกัน ข้อแนะนำในการรับประทานมะรุมมีดังนี้ หนึ่ง ในหญิงตั้งครรภ์หากรับประทานมากเกินไป อาจทำให้แท้งบุตรได้ สอง ผู้ป่วยที่เป็นโรคเลือด ก็ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานมะรุมเช่นกัน เพราะจะทำให้เม็ดเลือดแตกง่าย สาม ผู้ที่เป็นโรคเกาต์ก็ควรจำกัดการรับประทานมะรุม เพราะมะรุมมีโปรตีนค่อนข้างสูง อาจทำให้โรคกำเริบขึ้นได้ สี่ ควรรับประทานมะรุมในรูปแบบของอาหารมากกว่าที่จะใช้เป็นยาจะเป็นการดีที่สุด เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพ ห้า ควรรับประทานใบมะรุมแบบสดที่ไม่แก่หรืออ่อนเกินไป และไม่ควรถูกความร้อนนานเกินไป เพื่อให้ได้ประโยชน์ของสารอาหารอย่างเต็มที่ และควรเลือกรับประทานอาหารให้หลากหลาย เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วน ขอขอบคุณสำหรับการรับชม หากท่านชอบเนื้อหาสาระนี้โปรดกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ